วันที่ 14 กุมภานะครับ ผมได้ปลูกฟักทองลงไป ฟักทองก็จะเป็นฟักทองที่สามารถที่จะเก็บพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อๆไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตเตอร์นัท ใบเตยนะครับ ที่ เก็บเมล็ดพันธุ์จาก 2-3 ปีที่แล้วแล้วแหละนะครับ ก็ปลูกลงไปตามที่เห็นครับ ตอนนี้ก็ สวยเขียวเลยทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะออกดอกแล้วนะครับ ดอกประมาณก็ออกประมาณสัก 4-5% โดยประมาณครับ มองไปก็ จะเห็นเหลืองๆแต่ก็ไม่มากนะครับ ก็จะมี ดอกตัวเมียนี่ออกก่อนนะครับถามว่าดอกตัวเมียนี่เป็นยังไง ดอกตัวเมียนี่ก็จะมีลูกเล็กๆ ติดอยู่ใต้ก้นของดอกนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่ดอกตัวผู้ ดอกจะยาวนะครับ ก้านจะยาวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ฟักทองนี่เขียวเข้มเลยทีเดียวนะครับ ใช้ แกบดำและกากมันครับนู่นครับดำๆเขียนอยู่ข้างโซลาร์เซลล์นั่นแหละครับ ไถกลบแล้วก็กองกันเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ ไถพรวนดินก่อนจากนั้นก็ดันเป็นกองคล้ายๆกับคันนาครับ ตามที่เห็นครับ เมื่อระบบรากมันดี มันก็สามารถที่จะแบบ ลงรากลึกแล้วก็หากินได้เร็วนะครับ ตอนนี้มีผู้ช่วยครับ มีผู้ช่วยในการที่จะผสมเกสรหลายๆที่จะเป็นปัญหาในเรื่องของการปลูกฟักทองการปลูกแตงโมแล้ว ต้องผสมเกสรเองแต่ที่นี่ไม่จำเป็นครับนี่ครับ ผู้ช่วยผมมาทำงานตั้งแต่เช้าเลยครับ เห็นไหมครับนั่นนะครับ ขยันขันแข็ง ทางด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นี่ ผู้ช่วยของผม เป็นผึ้งหรือว่ามิมเล็ก ๆ ครับ ตามที่เห็นเลย นะครับเขาก็จะมาหาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ครับ พอหาไปเรื่อยๆ ตามธรรมชาติของเขาก็นั่นแหละครับ อันนี้คือดอกตัวผู้นะครับ ถัดจากนั้นเขาก็จะบินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเจอกับ ดอกที่เรียกว่าเป็นดอกตัวเมียเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ นี่ครับสลับมาโหมด ดอกตัวเมียแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ เมื่อกี้นี่ดอกตัวผู้ ตอนนี้นี่เป็นเกสรตัวเมียครับนี่ มันก็จะใหญ่กว่ากันเห็นไหมครับ ข้างบนจะเป็นแบบนี้ครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ มองข้างล่างเนี่ยข้างล่างก็จะมีลูกเล็ก ๆ เห็นไหมครับ นี่ครับ อันนี้คือฟักทองเล็กๆที่มันกำลังจะ โตเป็นลูกต่อไปนะครับ ข้างบนก็จะมีเนี่ยครับ การ ดอกเกสรมันจะต่างกันนิดนึงครับ อันนี้คือดอกตัวเมียครับ ส่วนดอกตัวผู้ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่อันนี้คือดอกตัวผู้นะครับ ดอกตัวผู้จะเล็กๆนะครับ เป็นประมาณนี้ นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะทำงาน อย่างที่บอกครับว่าสวนผมเนี่ยถ้าในกรณีที่ มีพวกผึ้งพวกอะไรอยู่เนี่ยพวกมิ้มเนี่ยผมก็จะปล่อยให้เขา อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ เราจะไม่ได้ทำร้ายเขานะครับ พอเป็นในลักษณะเช่นนั้นก็จะทำให้พวกมิ้มพวกอะไรต่างๆเล็กๆนะครับ มาผสมเกสรให้นะครับเป็นสิ่งที่ หลายๆคนนะเขามองข้ามกัน แต่ผมก็มองว่า จุดเล็กๆตรงนั้นแหละครับ มันจะทำให้ระบบนิเวศมันสมบูรณ์ขึ้น เมื่อเราได้ทำการเกษตรนี่ครับ มันก็เลยเป็นไปอย่างที่เห็นครับ สวยนะครับ ตอนนี้ฟักทองผม เป็นฟักทองในช่วงฤดูแล้ง แต่ก็ตามที่เห็นนะครับ มองไปเห็นไหมครับ ใบเขียวเข้มเลย ใครผ่านไปผ่านมาได้แถวนี้ก็แบบโอ้โห มองดูกันตาแบบทำไม <laughs> ทำยังไงทำไมถึงสวยจังครับมันติดถนนครับคนก็ผ่านไปผ่านมาทุกเช้าทุกเย็นพาทุกคนเนี่ยมาดูกันครับเริ่มออกดอกเริ่มมีติดลูกให้เห็นแล้วนะครับก็จะมีฟักทองที่หลายๆสายพันธุ์ครับบัตเตอร์นัทใบเตยแล้วก็ ฟักทองไข่ประมาณนั้นแหละนะฮะโอเคอีกประมาณสัก2 เดือนเดี๋ยวรอเมล็ดพันธุ์กันนะครับเดี๋ยวช่วงนั้นคงจะต้อง ประกาศขายกันต่อไปนะครับคงจะขายไม่ได้ราคาที่แพงเท่าไหร่แล้วนะครับ ก็เพื่อเกษตรกรในการที่จะเอาไป ปลูกในปีต่อๆไปนะครับมันจะยั่งยืนครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามีเมล็ดฟักทองที่ปลูกในปีต่อๆไปได้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราจะประหยัดค่าใช้จ่ายได้ นะครับไม่ต้องซื้อเม็ดฟักทองทุกๆปีแบบนี้ครับ อย่างนี้น้อยก็เป็นแบบพอเพียงครับปลูกเองกินเองประมาณนั้นแหละนะครับนี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นบัตเตอร์นัทครับเป็นแบบนี้ ทรงนี้ นี่ครับ ลูกไม่ใหญ่ครับแต่เนื้อแน่น เหนียว หวานอร่อยนะครับเมื่อเราทำแกงทำอะไรนะครับ และที่สำคัญที่สุดกว่าที่เราจะได้กินลูกมันเนี่ย ยอดฟักทองเนี่ยผมเก็บไปเรื่อยๆแล้วนะครับ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกครับนี่รอยตัดแฟนผมก็มาเก็บเรื่อยๆโอเคครับความสุขเล็กๆน้อยๆ กับวิถีชีวิต แบบผมว่า เกษตรพึ่งพาตนเองเกษตรพอเพียง ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงธรรมชาติครับนี่คือความสุขที่แท้จริงกับ การที่มันสัมผัสได้จริงๆและก็กินได้จริงๆครับ สวัสดีเช้านี้ทุกคนครับสวัสดีครับ